ก็รู้ว่าเขาก็มีเครียดอะครับเพราะว่าแบบบางทีเขาตั้งใจทำงานหรือว่าทำแบบ คอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ไม่ดีผมว่าก็ มันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะแต่ก็บางทีถ้าเราคอมเมนต์แล้วไปกระทบคนอื่นทำให้คนอื่นไม่มีความสุขอะผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกครับเรื่องของการแบบ คอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนด้วยบางทีเราไปพิมพ์อย่างที่เรารู้สึกหรืออย่างอะไรอย่างเดียวมันไม่ได้ครับก็ต้องใจเขาใจเราบ้างอะไรเงี้ยผมก็พยายามเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามแบบว่า บอกให้เขาอย่าไป ซีเรียสอย่าไป take มันมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่า บางทีคนพวกนั้นเขาอาจจะคอมเมนต์โดยอารมณ์หรือว่าอยากให้เรารู้สึกไม่ดีเราก็ คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเอามาแก้ก็ดีครับแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นด้านลบเราก็อย่าไปรับมาเลยไม่ดีแบบว่าเขาเรียกว่าติให้มันเกิดเพื่อให้เราแบบว่าไปแก้ไขผมว่าอย่างนั้นน่ะใครก็เข้าใจได้
อ่ะล่าสุดแฟนเราอ่ะ บอกว่า
จีอาจจะโดนเยอะนิดนึง
ชม เออ
อ่ะก็แบบมีคำว่าของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับก็ ผมว่าก็ผมก็เป็นกำลังใจให้น้องนะครับก็แบบว่าไม่ได้อยากให้แบบ บางทีคอมเมนต์ไม่ดีบางทีก็ต้องแบบเราก็ต้องทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยถ้าเราเก็บมาคิดบางทีก็ทำให้เราเครียดเปล่าๆ
เขาเครียดไหมครับพี่โอ
เขาโดนบ่อยรู้สึกไงบ้างคะ
ผมว่ามันก็เดี๋ยวนี้ก็ คือเรื่องของการแบบคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนด้วยบางทีเราไปพิมพ์อย่างที่เรารู้สึกหรืออย่างอะไรอย่างเดียวมันไม่ได้ครับก็ต้องใจเขาใจเราบ้างอะไรเงี้ย
เบาๆอย่างนี้เนาะ
เบาๆลงจ้ะ
เขามีมาบ่นมาหน่อยไหมเวลาแบบเจออย่างนี้
ไม่มีนะครับแต่ก็รู้ว่าเขาก็มีเครียดอะครับเพราะว่าแบบบางทีเขาตั้งใจทำงานหรือว่าทำแบบ คอนเทนต์ออกมาอะไรเงี้ยคนก็ไปคอมเมนต์ไม่ดีผมว่าก็ มันก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะแต่ก็บางทีถ้าเราคอมเมนต์แล้วไปกระทบคนอื่นทำให้คนอื่นไม่มีความสุขอะผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกครับ
โอ้ว่าจริงๆเขามีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้ดีไหม สำหรับ ที่เรามอง
จริงๆเขาก็เป็นคนที่เขาก็เครียด ง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้ามีอะไรมากระทบ
ภาพภายนอกเขาอาจจะแบบละลาสดใส
ใช่ใช่ครับแต่ก็คนเราก็มีจุดแบบไม่ได้จะแข็งแกร่งไปทุกอย่างหรอกครับ
เออ
อย่าง
เราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ก็เป็นกำลังใจก็พยายามแบบอะไรเนี่ย ผมก็พยายามเป็นกำลังใจแล้วก็พยายามแบบว่า บอกให้เขาอย่าไป ซีเรียสอย่าไป take มันมาอะไรเงี้ยครับเพราะว่า บางทีคนพวกนั้นเขาอาจจะคอมเมนต์โดยอารมณ์หรือว่าอยากให้เรารู้สึกไม่ดีเราก็ คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงเอามาแก้ก็ดีครับแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นด้านลบเราก็อย่าไปรับมาเลย
อย่างที่ผ่านมาเขาก็ค่อนข้างที่จะโดนหนักเหมือนกันพี่โอชื่นชมกับตัวเขาไหมกับการที่เขาสามารถเก็บได้มาแบบเยอะมากพอสมควรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ชื่นชมครับผมว่า บางอย่างก็เราก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละครับเวลาเจออะไรไม่ดีอะไรเงี้ย
อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังแซะยังปวดเขาไม่เลิกมั้งครับพี่โอขา
คือผมห้ามไม่ได้หรอกครับคนที่จะคอมเมนต์ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างที่เขาบอกว่าถ้ามันไม่ดีแบบว่าเขาเรียกว่าติให้มันเกิดเพื่อให้เราแบบว่าไปแก้ไขผมว่าอย่างนั้นน่ะใครก็เข้าใจได้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ